ครับ สวัสดีครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ถึงที่ไปที่มานะครับ เป็นความรู้นะครับ อของเหรียญกระสาบนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ เเป็นเหรียญชนิดพิเศษนะครับ ต้องกล่าวถึง ย้อนหลังไปนะครับ เมื่อครั้งที่นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้าในรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านเสด็จประพาสนะครับ เทศในเขตโซนยุโรปและอเมริกานะครับ และนะครับท่านได้ มีโอกาสได้ไปดูงานนะครับ เกี่ยวกับการผลิตเหรียญกระสาบนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อท่านเสด็จกลับมานะครับ ท่านจึงได้นะครับ มีดำริให้นะครับ กรมธนารักษ์นะครับ ทำการออกแบบเหรียญกระสาบนะครับ นะครับ เพื่อนะครับ จัดผลิตนะครับเหรียญกระสาบนะครับ แบบชนิดพิเศษนะครับ แล้วก็มีเหรียญขัดเงานะครับ ขึ้นนะครับ และเป็นเหรียญ ชนิดพิเศษที่ไม่ได้ขัดเงานะครับ ซึ่งเหรียญครุฑนี้นะครับ เหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ นะครับ เป็นเหรียญแรกนะครับที่นะครับ น่าจะเป็นเหรียญแรกนะครับ ตามข้อมูลที่ค้นคว้ามานะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกครับที่ผลิตเป็นเหรียญแบบ ชนิดพิเศษ Burnish Coin นะครับ คือ เป็นเหรียญนะครับที่ มีผิวนะครับ ด้านนะครับ มีความแวววาวนะครับ คล้ายกระจกนะครับ คล้าย เหรียญขัดเงานะครับ แต่ไม่ได้ขัดเงานะครับ นะครับ ซึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับแบบ Burnish Coin นะครับ ซึ่งนะครับในการออกแบบเหรียญรุ่นนี้นะครับนะครับ ได้มีนะครับ ช่างที่เป็นโรงกระสาบของสหรัฐนะครับ เป็นผู้ให้คำแนะนำร่วมออกแบบด้วยนะครับ นะครับ โดยใช้เหรียญนะครับ เหรียญ Silver Eagle นะครับ ของสหรัฐนะครับ เป็น รูปแบบนะครับในการ ผลิตนะครับ ในการออกแบบเหรียญ นี้นะครับ นะครับ ในความพิเศษของเหรียญครุฑนี้นะครับ นะครับ ในเหรียญ นี้เป็นเหรียญชนิดพิเศษนะครับ นะครับ จะมีจุดนะครับที่ นะครับเป็นเอกลักษณ์ครับ คือ นะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับความ นูนสูงของตัวหนังสือนะครับความคมชัดของ ลวดลายนะครับของรูปพิมพ์นะครับ จะมีความคมชัด มากเป็นพิเศษนะครับ กว่าเหรียญนะครับ นะครับ กระสาบ ทั่วไปนะครับ อย่างตามที่ท่าน ได้เห็นนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับ ซึ่งนะครับเหรียญนี้นะครับก็ จัดได้ว่านะครับในขณะนี้นะครับ ก็ ถือได้ว่า น่าจะสมบูรณ์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่งนะครับในจุดตำหนิด้านหน้านี้นะครับ ในเหรียญพิเศษนะครับแบบเหรียญเหรียญครุฑนะครับแบบเบอร์นิคอยนี้นะครับ จะมีตัวอักษรตัวที่นูนขึ้นนะครับ นูนเป็นพิเศษนะครับ มากกว่าตัวอื่นนะครับก็คือนะครับ ตามที่ท่านเห็นนะชอช้างนะครับ และนะครับจุดนะครับ จุดนะครับในการ เป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของเหรียญนะครับด้านหน้าพระบรมรูปนะครับ ซึ่งนะครับ บริเวณนะครับ ที่กนกนะครับที่ที่บริเวณ พระศอของท่านนะครับนะครับ จะมีตานะครับตาพปลและก็ตานะครับประทับ ครุฑนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูนะครับ อ่านี่ตาปปลจะอยู่ตรงนี้นะครับตาปปลแล้วก็ตาประทับครุฑนะครับซึ่ง ตาประทับครุฑนี้นะครับเป็นตา ประทับนะครับเป็นตา กองงานในทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับ นะครับ นะครับ เหรียญ ครุฑนะครับเหรียญนี้นะครับไม่ใช่ว่า ผมพูดนะครับไม่มีไม่ใช่เรื่องใช้เรื่องว่าจะเป็นเรื่องภาษาไร้สาระนะครับ ในเหรียญนี้นะครับ มีผู้นะครับติดต่อนะครับขอซื้อผมนะครับไม่ใช่คนไทยด้วยนะครับเป็นคนนะครับ เป็นคนไทยนะครับแต่มีสามีเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นคนสหรัฐนะครับ ตอนแรกที่เขาติดต่อมาผมก็นึกแต่ว่าเขาพูดเล่นนะครับ เลยพูดจาอะไรไม่ดีกับเขาไปนะครับ ทีนี้เขาเลยติดต่อมาอีกครับเขาเลยพูดให้ฟังนะครับเขาบอกว่าเหรียญนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญนะครับพระเจ้าแผ่นดินนี่เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ครับ ที่เป็นแบบเหรียญครุฑนี้นะครับ เคยมี การจัดประมูลนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ จบลงที่ราคาด้วยราคานะครับในตอนนั้นเป็นเงินไทยประมาณ สามแสน บาทนะครับ นะครับ เขาบอกว่าเหรียญลักษณะนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับจะ แวววาวแล้วก็จะผิวจะ ด้านด้านเป็นสีขาวโพลนเลยนะครับ ผิวเหรียญจะสีขาวออกสีขาวนะครับ ครับ ก็เลยคุยกันนะครับเขาบอกว่า ผมเหรียญนี้ได้เกรดหรือยังผมว่ายังไม่เกรดนะครับ เขาบอกว่า ถ้าสนใจจะขายนะครับเขาให้เกรดนะครับ ถ้า เกรดแล้วได้ค่า ของเหรียญอยู่ที่ นะครับ เอ ยู ห้าสิบแปด นะครับเขายินดีซื้อในราคา สามแสน บาทเลยนะครับ นะครับนะครับ ก็เลย ก่อนที่จะนี้ก็นำมาเป็นความรู้นะครับฝากเพื่อนนะครับ นะ เหรียญชนิดอย่างนี้นะครับ คือเหรียญนะครับชนิดพิเศษนะครับ นะ ด้วยเนื้อของเหรียญนี่ตรวจได้ตรวจสอบแล้วนะครับเป็นเนื้อเหรียญนะครับ เป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับเคลือบผิวเงินบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ มีความนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ คมชัดมากนะครับ บนศีรษะครุฑก็จะเป็นนะครับ รูปนารายณ์อวตารนะครับนั่งพนมมือนะครับ นะครับ บริเวณปากครุฑก็จะนะครับมีเขี้ยวเพชรนะครับ เขี้ยวเพชรสองข้างข้างละหนึ่งเขี้ยวนะครับ นะครับดูลักษณะของครุฑนะครับ ตัวอักษรทุกตัวนะครับคมชัดนะครับ นะครับ คมชัดมากนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ นะครับ ถ้านะครับท่านใดที่นะครับ เป็นนักสะสมเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับ ถ้าให้ท่านดูตามคุณค่านะครับความงดงามนะครับ ท่านก็คงทราบว่าราคาสามแสนนี้ ไม่ใช่ราคาที่แพงเลยนะครับ นะครับ ดูนะครับ อันนี้ก่อนที่นะครับถ้าผมจะตัดสินใจขายออกไปนะครับ เหรียญนี้ก็คงไม่ได้มีโอกาสได้อยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับ นะครับ แต่นะครับคนไทยนะครับยังไม่รู้เลยนะครับ นะครับ หรือท่านจะให้เหรียญนะครับกระสาบไทยนะครับ ให้เหรียญที่มีค่ามีราคานะครับเป็นเหรียญที่ผิดรูปผิดแบบอย่างเหรียญที่ ด้านหน้าด้านหลังนะครับพระเศียรหันไปทางเดียวกันเขาเรียกว่าเหรียญหันไปทางเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญที่หันเขาเรียกว่าผิดรูปผิดแบบนะครับ จะหันไปทางเดียวกันก็ได้นะครับ แต่นะครับเหรียญนั้นจะต้องเป็นเหรียญนะครับเหรียญกระสาบที่ระลึกหรือเหรียญแบบ พิเศษนะครับเบอร์นี้คอยนะครับไม่ใช่เหรียญ error นะครับ นะครับ ถ้าคนไทยจะเอาเหรียญที่ error นะครับมาเป็นเหรียญที่มีค่านะครับ ก็ ให้ท่านพิจารณาแล้วนะครับ ท่านอยากให้ลูกหลานของท่านเนี่ย โดนคนต่างชาติหัวเราะว่า เอาเหรียญผิดรูปผิดแบบมาเป็นเหรียญ มีค่านะ ยกย่องกันนะครับ ลองนำเหรียญที่เป็นแบบผิดรูปผิดแบบออกไปประมูลดูสิครับ นะครับจะมีชาวต่างชาติ ประมูลสักคนแต่ก็ล้อที่เขาซื้อไปไหมนะครับ คนต่างชาตินะครับเขาจะเอาคุณภาพนะครับเขาไม่เอาความ เขาไม่เอาความแปลกนะครับเขาไม่เอาความตลกนะครับนะครับ นะครับในการพิสูจน์เหรียญนะครับ นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายนะครับผมจะ คือถ้าเหรียญชนิดพิเศษนี้จะต้องมีตาประทับครุฑนะครับอยู่ตรงพศของท่านนะครับแล้วก็ตาจปลพปลเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญนี้นะครับ ปั๊มที่โรงกษาปณ์สิทธิการนะครับจัดสร้างที่โรงกษาปณ์สิทธิการนะครับเป็นตาของโรงกษาปณ์นะครับ นะครับ นะครับ ถึง แล้วนะครับ ที่เป็นเหรียญที่เราใช้หมุนเวียนกันทั่วไปนะครับก็คือนะครับ เพราะ มีการสร้างเป็นเหรียญแบบพิเศษแล้วนะครับก็ได้นำนะครับ เหรียญที่เป็นแบบนะครับให้ช่างของโรงกษาปณ์นะครับนำไปปั้นแบบนะครับ โดยใช้โลหะพวกดีบุพวก ทองแดงนิกเกิลนะครับในการปั๊ม ให้เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับให้ประชาชนนะครับชาวไทยทั่วไปได้รู้จักได้เห็นได้คุ้นตานะครับ นะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ครุฑนี้นะครับ นะครับ ใครๆก็รู้ว่าครับ เป็น เหรียญที่มีคุณค่ามีราคานะครับแต่ไม่รู้จักว่ามีคุณค่ายังไงมีราคายังไงนะครับ นะครับ เหรียญนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญครุฑหนึ่งบาทที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ผมยังไม่เคยเห็นเหรียญไหนสวยเท่าเหรียญนี้นะครับ มาก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับผมจะ มีภาพนิ่งนะฮะให้ดูครับเกี่ยวกับ ตาไอ ตาประทับครุฑนะครับที่อยู่บนพศนะครับที่อยู่กับตาพปลนะครับให้ท่านดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับ สมาชิกพอสมควรนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำความรู้มาลงให้เพื่อนๆทราบนะครับสวัสดีครับ